<c oughs> บัดนี้เป็นครั้งที่68ตรงกับวันที่16เดือนมกราคมพุทธศักราช2569 ข้าพเจ้านายริธิพรมำดงไร่ขอเปลี่ยวาจาสาธยายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอาจารยบูชาแด่องค์พระขวัมปติเทระเจ้าองคหลวงปู่สํมเร็จลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจ,จงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตรัยภูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรดจงดลบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไปบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุอัตราคาฉันตุเทวตา สัทธมังมมนิราชาสุนันโตสักขามุกขังสักเีกามจารุเปคิริสิขารัตเตจันทลิเีวิมานีทีเปรตเทจักขามตารุวะนัหะเนเคหวาตุมิเกนเตบุมมาจัยันตุเทวาฉลาทะลาวิสัมมิยกขันทับพนาคา ติทันตาสันติเคยังมุนิวารวาจันังสาธโมเมสุนันโตธรรมสวนากาโลอายัมปันตาธรรมสวนากาโลอายัมปันตาธรรมสวนากาโลอายัมปันตาบทสวดนมัสการสิทธิคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะบสวัสัจจักิริยาคาถา นาทิเมสาราณังอันยังพุทโธเมสาราณังวรังเอเทนาสาจวาเชนาสติเมหตุสัพพธานาทิเมสาราณังอันยังธรรมโมเมสราณังวรังเอเทนาสาจวาเชนาสติเมหตุสัพพธานาทิเมสาราณังอันยังสังโฆเมสาราณังวารังเอเทนาสาจวาเชนโสติเมหตุสัพพธา บทสวดมหาการุณิกนาโทติอาทิกาคาถามหาการุณิกนาโทอัธยาสัะปปานินางปุเรตวาปารมีสัพะปตโตสัมโพธิมุตตะมังเอเตนะสะจวาเจนะมาหนตุสะพุปาะทวามหาการุณิกนาโทหิตายาสัปปานินางปุเรตวาปารมีสัพะปตโตสัมโพธิมุตตะมัง เอเตนะสัจจวัตเจนะมาหุนตุสาวุปาัถวามหคัรุณิโกนาโทสุขายาสัพพปานินังปุเรตวาปารมีสัพพาปโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัตเจนะมาหุนตุสาวุปาัถวาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสักสุวิหารติกปิลาวัตุสัมิงมหาวันีมหตาภิกขุสังเขนัสสติงปัญจมัติเหภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทาสาหิจโลกาถาตุเหเทวตาเยปุเยนัสสานิปติตาหุนติภคววันตังทัสสนายาภิกขุสังขัญจา อาตะโคจะตุนนางสุทธาวาสากิกานางเทวานางเอตตะทโหสิอยังโคภควาสักเเกสุวิหารติกาเปลาวัตุสัมิงมหาวเนมหาตาปิกุสังเกนาสติงปันจมาเตหิปิกุสเตหิสัพเตหวะอรหันเตหิทัสสหิจโลกกาทตุหิเทวตาเยปุเยนาสันนิปติตาหุนติ พระขวานตังทัสสนายาภีขุสังขันจายันูนามยัมบิเยนาพระขวาเตนุปัสสังกเมยามาอุปัสสังกมิตาวาปะวาโตสันติเกปัจเจกขขาธาภาเสยามาติอาตคุตาเทวตาเสยอาทาปีนามาปะละวาปุริโสสัมมันจิตังวาภาหังปัสสริยาปัสสริตังวาภาหังสัมมินเชยยาเอวเมวาสุทถาวาเสสุ เทเวสุอันตรหิตาปะกวัตุปุรัตุปะตุระหังสุอาตากตาเทวตาปะกวันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาปะกวัตุสันติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยอปวนาสมมิเทวกายาสมาคตาอาคาตัมหาอิมังธัมมะสัมะยังทักิตาเยวา อภาระจิตสังขันติอาตคุอภาระเทวตาปะขาวตุสันติเกอิมังคาทังอภัสิตตรัพยกุศลสมาทหังสุจิตตังอัตโนอุชุกากังสุสารถีวาเนตานิคะเหตว่าอินทริยานิรักันติปันธิตาตีอาตคุอภาระเทวตาปะขาวตุสันติเกอิมังคาทัง อาพาสีเชตวาคีลังเชตวาปลีคังอินทขคีลังโอหะจัมมณีชาติจารันติสุทาวิมาลาจักภุมตาสุทันตาสุทูนาคาตีอาตะโคอปปาราติวตาภะควะโตสันติอิมังคาทังอาพาสีเจเกจิพุทธังสารนังคาตาเสนาติขมิสันติอาปยะปูมิงปะหายะมนุสังติหังเทวายังปะริปูเรสันติตี อาตะโกภักวาภิกขุอามันเตสิเยปุเยนะภิกขเวทะสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติดตาโหติตถากตังทัสสนายาภิกขุสังขัญยะเยปิเตภิกขเวไอเหสุงอาติตามัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะคะวันตานังเอตาปรมาเยวาเทวตาสันนิปติดตาไอเหสุงเสยยาธาปิไมหัง เอตาระหิเยปิเตปิกเวปวิสันติอนาคตมาธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะกวันตานังเอตตาปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยตาปิไมหังเอตาระหิอาจิกิสามิปิกเวเทวกายานังนามานิกิตายสามิปิกเวเทวกายานังนามานิเทสิสามิปิกเว เทวกายานังนามานิตังสุนาธาสาธุกังมาณสิกโรุาปัสสิสามิเตเอวมพันเตติโคเตปิโุภควะโตปัจจโสสุงภควาเอตาทัพุจาสิโลกะมันุกัสามิยัตถะุมมาตัฏฐสิตาเยสิตากิริกาปารังปะหิตาตาสมาหิตา ปุถุสีหาวสัลลีนาโลมหังสาพิสัมพูโนโอทาตมนาสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวาวันิการิลวัตเวตตุอามันตยิสัทธาสาวเเคสาสนิรติเทวกายาอภิกันตาเทวิชานาทับิกาโวเตจอาตาปมะกุรุงสุตวาบุตัสาสาสนังเตสัมปาตุรหุยานังอมนุสานาทัสานังอเปเกสัตมัตักุงสหัสังอัทาสัตตุ สัตังเอเกสหัสสานังอมนุสานามัตสุงอภปเคนันตมาตคุงทิสาสัพพุตตาหุงตันจัสสัพพังอภิญญายาววากิตาวะนักคุมาตตูอามันตใจสัทธาสาวเกสาวเสนรติทิวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะวุเจวุหังเกตยิสามิขิราหิอนุปุปัสสสัตตาสัสาวะยาค้าภุ่มมากาปิลวัตถวาอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโน โมท mana อภิกามุงพิกูนางสามีติงว่านังฉะสาสาเหมวตายักษานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมท mana อภิกามุงพิกูนางสามีติงว่านังสาตาขิราติสาสายักษานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันวันโตยะสสิโนโมท mana อภิกามุง ภิกขูนางสามีติงว่านางอิเจเตโสลัะสหัสายยานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมาาอภิกามุงพิกขูนางสามีติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายยานานาตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกขูนางสามีติ้งว่านาง กุมภิโรราชกะหิโกเวปุลัสสะนิเวสานังพิญโยนังสัตตะสหัส s ังยักขานังปายรุปะสติกุมภิโรราชกะหิโกโสปะค่ะสมิติงวะนังปุริมันจะทิสัราชาทัตตาราโตภาสาสติกันตาปานังอธิปติมหาราชายาสัชิโสปุตตาปิตาสภาวินทนามมหาภลาอิธิมันโตจุติมันโตอนนวันโตยัสสิโนโมธมรนาอภิกามุง พิคูนางสามีติงว่านางท่าขี่นันจาที่สังราชาวิรูโธตถาปัสสะสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายสัสิโสปุตตาปิตาสบภาวอินทานามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนวันโตยสัชินโมธมานาอภิกมุงพี่คูนางสามีติงว่านางปัจฉิมันจาที่สังราชาวิรูปโคปัสสะสตินาคานางอธิปฏิ มหาราชายสสิโสพุตตาปิตาสภาวุินทานามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตอันวันโตยัสสิโนโมทมนาอภิกามุงภิกุนางสามิติวนางอุตรันจติสังราชากุเวโรตส萨สติยาขานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตาสภาวุินทานามามหาภลาอิติมันโตชุติมันโตอันวันโตยัสสิโน โมทานาอภิกามุงภิกขนางสามิติวนางปุริมาที่สังทัตตะโททักขิเนนวิรูทากโกปชิเมนวิรูปะกโคุเวโรอุตระังที่สังจัตตารุเตมหาราชาสมันตาจตุโรที่สาตถัลมาณาอัทถังสุวะเนกาปิรัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอากวันจานิกาสัทธามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกามเสโท จักินนุขันทุนิขันทุจะปะนาโตโอปะมันโยตเทวสุโตตมะตะลีจิตตะเซโนจกขันทัพโหนโลราชาชะโนสะโพอาคูปัญจะสิโกเจวะติมพระรูสุริยวัจฉาเอเตจันเยจาราชาโนขันทัพภาสาราชุภิโมธมานาอภิกาโมภิกูหนังสามีติว่านาง อาถาคุณาภัสสนาคาเวสาลาสหตจักกัมพลาสัตระอาคูปายาคาสหยาติพิยามุนาทตารธาจะอาคุนาคายาสิโนอิราวันโนมหานาโคโซปะคาสมิติงวานังเยนาคาราเชสหสาหรันติทิพาทิชาปักิวิสุทธะจาคูเวหายาสาเตวนมะจัปตาจิตราสุปนนอิติเตสานามังอภยันตธานาคาราชนาไมสี สุปันนาโตเกมมะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปวะหายันตานาคาสุปันนาสารนามักังสุพุทังฉิตาวชฉิรหัตเทนะสมุทังอสุราสิตาภาตโรวสวาเสเดอิทธิมันโตยะสิโนกาลกันชามหาภิสมะอสุราธานเวคสาเวปจิติสุจิติจาปะหาราตูนมุจีสหัสตันจัปภลิกุตานังสัเพเวโรชนามกา สันในฮิตวาพรลิงเซนางราหุพระมุปาขมุงสมโยธานิพัทันเตพิกคูนางสาวิติงวนางอาปูจัตเทวาปฏวีจัติโชวายุยตถาขมุงวารุณาวารุณาเทวาโสมมจายจะสาสหาเมตตากรุณาการิกาอากูเทวยะสสิโนทเสตตัสสัตกายาสัพเพนานัตวานิโน อิติมันโตชุติมันโตนวันโตยัสสิโนโมธมานาอีิกามุงพิ่กูนางสามิติมว่นางเวีนทูจ่าเทวาสหายิจ่าอาสมาจ่าทุเวยมาจันทสุปันิสาเทวาจันทามาคูปุรักิตาสุริยสุปันิสาเทวาสุริยมาคูปุรักิตาณขัตานิปุรักิตาวาคูมันดาวลหกาวะสุนางวาสโวเสโทสักโกปาคัปุรินทโตทัเสติทัสสะทากายาสัเปนานาตวานิโน อิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมธรรมนาอภิกามุงพิคูนางสามีติงวะนางอะถาคูสาปูเทวาสัลมาคิสิคาริวะอริตกาจารุชาจะอุมาปุภานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะเนชกาสุเลยยรุจิราอาคูอาคูวาสาวนิสิโนทัเสติตัสตากายาสัพภีนานณตวานิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโน โมทมานาพภิกะมุงพี่คูนางสามีตริงว่านางสมานามหาสมานามานุสามมนุสุตตมากิตถาปทุสิกาอาคูอาคูมนุปทุสิกาอัทากูหาโยเทวายเจจลุหิตวาสิโนปารคามหาปารคา อาคูเทวายาสสิโนทาเสเตทัสธากายาสเินานาตวันิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันาวันโตยาสสิโนโมธมานาอภิกามุงพิกูนางสามิติมนางสุกาการุมหาอรุณาอาคูเวคะนาซาสหาโอทาตะไครห้าปามฆขาอาคูเทวาวิจักขนาสทธามัตตาหราคะชามิสกาจัยจสิโนธนายังอาคาปัจจุโนโยทิสาอภิวาสติ ท่าเสติท่าสัตถกายาสัพเพนานาตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตวันนวันโตยัสสิโนโมทมานาอภิกามุงพิกุนังสมาติงวนังเขมิยาตุสิตายามากัตตกาจจจัสสิโนสัมพิทกาละมเสตถาชุตินามาจ้าสวานิมมานารติโนอาคูอัตากูปะรณิมิตาท่าเสติท่าสัตถกายาสัพเพนานาตวนิโนอิติมันโตชุติมันโต วันนวันตัวยะสสินโมูธมานาอภิกามุงพี่คู่นางสามิติงว่านางสัตเทเจเทวานิกายาสเพนานาตวานิโนนามันวะเยนาอาคันชุงเยจันเยสัติสาสหะปุบุชาชาติมักีลังโอขติมนามนาสวังท่าเขโมขะตารังนาคังจันทังวะอสิตาติตังสุพรหมมาปรมาตโตจา พุทธะอิทิมาโตสหัสนนางกุมารติโสจัสมุปาคัสมิติวะนางสหัสัปรหมโลกานางมหาปรมาภิติตติอุปปัโนชุติมันโตพิสมากายโยยะสัชโสทัศน์ทอิสระอากุปติกสวัติโนเตสันจัมชตโตอาคาหาริโตปริวาริโตเติสัพเพอภิกันเตสินเทเจวิสัปรมาเกมารเสนาอภิกามี ภสษาการภสษามันที่ยังเอตขันนาทะพันธะทะราเกนะพันธมัตุสมันตาปริวาริธามาวมุจิทโกจินังอิติตัตถะมหเสนุการหาเสนังอภิสะจิปานินาตาลมาหัจจสารังกตวานาเประวังยะถาปวุสะโกเมโคธนายันโตสวิชุโกตัทธาโสปจทาวัติสังกุโตอาศัยอย่งวะเสตันจัสังภังอภิญญาญาวะวิกิตวานาจักุมาตุอมันตาเยสัทถะสาวกิสาสนิรติ มารสีนาภิกันตาติวิชานาถาภิกขะวตีจะอาตภามะกรุงสุตวาพุทธสัสสันังวีจาราเกหิปากามุงเนสังลุมันปิอินชยุงสัพภีวิชิตสังขามาพยาติตายสัสสิโนโมตันติสหภูเตหิสาวกาเตทเนสุตาติ